ถามได้เต็มที่เลย เดี๋ยวคุยอะไรมั่ง อะ ไม่ได้เจอนาน เดี๋ยวพบเพชรก็ได้เลย อยากคุยอะไรถามได้เต็มที่ ไม่เจอกันนานหลังจากกลับไปแล้วเป็นไงมั่งโยมพงเพชร
น้อมกราบแทบบาท องค์หลวงตาด้วยเสียงกล้าวเจ้าค่ะ กลับไปก็ พบจิตที่สงบเป็นระยะระยะเจ้าค่ะ โยม เป็นโรคกระเพาะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลมาตลอด แล้วก็วันนั้นตั้งใจจะมากับโยมวัฒนากับโยมภารดี ก็มาไม่ได้เพราะว่ากลางคืน ก็เข้าฉุกเฉินก็เลยมาไม่ได้ ก็ได้แต่ กราบขอพร พระพุทธรูปองค์ขาวกับหลวงตาในโทรศัพท์นะเจ้าค่ะ ขอให้มีโอกาสได้มา ลำบากคือจะมาด้วยตนเองนี่ลำบากมาก ก็ได้บุญของลูกลูกโทรมาบอกว่าเขา จะ ลางาน พาแม่มาค่ะ ไม่ได้ขอร้องเขาหรอกค่ะหลวงตา เขารับอาสาเองก็ได้มากราบหลวงตา กลางคืนเนี่ยเจ้าค่ะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยขอกราบขอประทานโทษนะเจ้าค่ะ ตื่นขึ้นมาปัสสาวะแล้วก็กลับเข้าไปนอน นอนไม่หลับค่ะเจ้าค่ะ จิตฟุ้งฟุ้งแบบที่เกิดมาไม่เคยฟุ้งเลยเจ้าค่ะ สังขารมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะมาก ลุมเข้ามาแล้วก็เข้าใจว่าคนที่เขาจะเป็นบ้าเนี่ยสงสัยเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่เคยเจอ ก็นึกถึงเส้นทางธรรม ที่ได้มากราบหลวงตานึกถึงเส้นทางธรรมนั้น จิตก็สงบลงเจ้าค่ะ ก็เข้าใจว่าเขาคงขึ้นมาสอนให้เราเนี่ย ได้ทบทวนเส้นทางธรรมเจ้าค่ะ ตอนกลับไปใหม่ๆนั้น เห็นชัดเจนว่า ราคะเนี่ยดับไปเยอะ โยมเนี่ย โยมนี่ไม่มีภาระอะไรแล้วแต่ว่าโยมยัง อยากได้กระเป๋าเจ้าค่ะ กระเป๋าที่เอฟทางเฟซบุ๊กเจ้าค่ะ แล้วก็ระงับมันไม่ได้เจ้าค่ะ แต่พอหลังจากมาหาหลวงตาเคยฟังเทป ไฟล์ที่หลวงตาพูดว่า น้องสาวของหลวงตาเอาของมากอง ที่เสียแล้วแล้วเอาของมากองแล้วหลวงตาบอกว่าพี่สาวใครจะมาเอาอะไรก็มาเอาไปตอนนั้นฟังแล้วเนี่ยทนไม่ได้นะเจ้าค่ะ
พี่สาว พี่สาว
คือมันจี้จุดตัวเอง ทนฟังไม่ได้แต่หลังจากที่มากราบหลวงตาวันนั้นแล้วเนี่ย เข้าใจเจ้าค่ะ ว่าเป็นความจริง แล้วก็กลับจากหลวงตาไปนี่ มัน ก็ดับของมันไปเองนะเจ้าค่ะ แต่มันก็ปะทุขึ้นมาอีกเจ้าค่ะ มันก็ปะทุขึ้นมาอีกพอปะทุขึ้นมาก็ทำก็ขึ้นมาสอนที่เล่าให้หลวงตาฟังว่า ให้ทบทวนเส้นทางธรรมนะคะเจ้าค่ะ ก็กราบเรียนขอความเมตตาหลวงตาเจ้าค่ะ
อันนี้เป็น <coughs> ธรรมขั้นละเอียดมาก ที่จะข้ามตรงนี้ได้ คือมันเหมือนแบบว่า ธรรมเนี่ยมันไหลเข้ามาทุกทิศทางแล้วล่ะ ไหลเข้ามา360องศา ทุกทิศทางมันเข้ามาถึง เหมือนกับว่าเข้ามาถึงปากประตูใจ มันเข้าไม่ถึงกลางเมืองของใจ ถ้าเข้ามาถึงกลางเมืองของใจใจก็จะแตกอวิชชาก็จะแตกระเบิดออก เหลือแต่ความไม่มีอะไรความไม่ปรากฏอะไรนั่นแหละมันมีกำแพงเมืองไปสร้างขวางไว้ ไปสร้างขวางไว้ทำให้ธรรมเนี่ยมันไหลเข้าไปไม่ได้เข้าไปตีเมืองใจไม่ได้ ด้วยอวิชชาอัตตาตัวตนยึดถือเป็นตัวเรา เป็นของเรา เนี่ยคือความรักตัวเอง ความยังยึดตัวเองห่วงลูกห่วงหลาน คิดถึงนั่นคิดถึงนี่คิดถึง เรื่องต่างๆเรื่องสมบัติปฐานอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยต้องเห็นว่ามันเป็นความปรุงแต่ง มันเป็นความปรุงแต่งเป็นความคิดความปรุงแต่งเป็นสิ่งเกิดดับ แล้วก็เมื่อเห็นเขาว่าเป็นสิ่งเกิดดับแล้วก็จะไม่หลงไปกับเขาแล้วก็ไม่ต้องพยายามไปไล่ดับเขา ทุกปัจจุบันก็ปล่อยเขาเกิดเองดับเองสังขารปรุงแต่งในใจเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรอะไรกับเขา แล้วก็ไม่มีใครเมื่อเห็นก็ว่าเขาเป็นสังขารปรุงแต่งก็จะไม่หลงติดไปกับเขาและไม่ต้องพยายามไปไล่ดับเขาเพราะไอ้ที่พยายามไปจะไปไล่ดับเขามันก็เป็นสังขารปรุงแต่งที่เกิดมาจากอวิชชา ยึดถือเป็นอัตตาตัวตน ถ้าสิ้นหลงสังขารปรุงแต่งหลงไปกับสังขารปรุงแต่งแล้วอวิชชาเขาก็ดับเองความยึดถือเป็นอัตตาตัวตนก็ดับเองไม่ต้องไปไล่ดับอวิชชาไม่ต้องไปไล่ดับอัตตาตัวตน นั้นต้องปล่อยให้สังขารเนี่ยเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองแล้วไม่มีใครไปอะไรกับสังขารในใจคือสังขารเนี่ย ในใจที่มันกระดุกกระดิกยุกยิกมีความคิดนึกถึงตอนปรุงแต่งปรุงแต่งปรุงแต่งยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศล ก็มันก็มีอาการยุกยิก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 ไงก็ตาม มีอาการดิ้นรนมีอาการหาหนทางให้ตัวเองพ้นทุกข์พยายามช่วยตัวเองพ้นทุกข์พยายามยังไงก็ตามขอให้มันจับไม่มีแล้วมันมีอาการขึ้นมาเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นสังขารที่เกิดเองดับเองเหมือนอย่างเงี้ย ใจแท้มันเป็นเหมือนกับเป็นความว่างของธรรมชาติ ไม่มีตัวตนไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีแสงสีไม่มีสุขทุกข์ผ่องใสเศร้าหมองแต่อาการของเขาเนี่ยมันก็กระยุกกระยิกเหมือนผ้าผืนเนี้ยมันเกิดเองขึ้นมาในใจที่เป็นความไม่มีอะไรแล้วก็มีอาการกระยุกกระยิกมีความพยายามพยายามพยายาม จงใจตั้งใจเจตนาพยายามพยายาม หรือนึกถึงเรานึกถึงลูกหลานยังมีความตรึกนึกเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องตัวเรา เรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องทรัพย์สมบัติมันก็ เป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองทุกปัจจุบันแต่สติสมาธิปัญญาในขั้นนี้ต้องแบบว่าละเอียดและสงบละเอียดมากเลยจึงจะเห็นสังขารที่ละเอียดแบบนี้ได้ สังขารที่ละเอียดในใจเขาเป็นยังไงก็ปล่อยให้เกิดเองดับเองเหมือนผ้าผืนนี้เกิดเองดับเองไม่มีใครต้องพยายามไปทำอะไรกับเขา ไม่มีใครต้องไปยึดติดเขาหลงไปกับเขาและไม่ต้องมีใครพยายามไปทำลายความเป็นตัวตนหรือไม่ให้ตัวตนเราเนี่ยพยายามให้ตัวตนเราไม่หลงสังขาร พยายามพยายามพยายามให้ตัวเราไม่เป็นสังขารหลุดออกจากสังขารไปเป็นใจที่ไม่สังขารอย่างเนี้ยมันหลงสังขารหมดต้องปล่อยสังขารเป็นสังขารเกิดดับในใจจะสังขารยังไงทุกปัจจุบันขณะก็เป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง ไม่มีใคร ไปรองรับ เนี่ยการเกิดดับพอมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปจับเอาเนี่ยไปยึดไปจับมันก็จะทุกข์ทันที พอสังขารเกิดขึ้นเหมือนกับยื่นมือออกไปไปยึดไปจับก็จะทุกข์ทันที ไม่มีใครไปยึดไปจับ ทุกอย่างก็จบลง ความพยายามใดๆทั้งมวลก็จบลงหมดสิ้น ทุกอย่างก็สงบและว่างเปล่า นี่แน่เมื่อสงบและว่างเปล่าก็อยู่กับสิ่งนี้ เรียกว่ากินอยู่กับธรรม ไปไหนก็ไปกับธรรมสุดๆก็ตายไปกับธรรมที่สงบและว่างเปล่า ไม่เหลืออะไร ไม่เหลือผู้ยึดมั่นถือมั่นอะไร ไม่เหลือผู้ได้ผู้เป็นอะไร ที่ท่านกล่าวว่าหลวงปู่ดูลย์ตุโลให้ครูอาจารย์แต่ว่า โลกเนี่ยมีมากขึ้นไปจนไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมเนี่ย สิ้นสุดที่ความไม่มี ไม่ได้ไม่เป็นไม่มีผู้ได้ไม่มีผู้เป็น แล้วก็ตายไปกับความไม่มี สาธุ
ก็น้อมกราบเหนือศูนย์กลาง
ต่อไปนี้ก็อยู่กับธรรมนะอยู่กับธรรมกินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม แล้วสุดท้ายก็ตายไปกับธรรมนะเป็นธรรมที่ไม่มีอะไรปรากฏ จะ ให้ มีความเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท สังขารไม่เที่ยง หลีกเลี่ยงได้พ้นอนัตตาไม่ใช่ตนอย่ากังวล หลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา อยู่เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ลูกหลาน อยู่เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ลูกหลาน ลูกหลานก็ต้องระมัดระวังอย่าไปล่วงเกินแม่นะ อยู่เป็นเนื้อนาบุญนะ จนกว่าจะสิ้นอายุขัยไปตามกาลเวลาสมควร
โอ้พระเมตตาอันไม่มีที่สุด
สาธุสาธุ
ขอหลวงตาเมตตาโปรดลูก
ได้เอาว่าไง
นมัสการหลวงตาครับ
บอกชื่อเล่นกันแต่ละคน
ชื่อจ่ายครับ
ชื่ออะไรนะ
จ่ายครับจ่าย
จ่ายเอาว่าไงจ่าย
ครับ ก็เพื่อนๆตั้งให้ ก็ ฟังคลิปของหลวงตา จากที่คุณแม่เขาแชร์มานะครับ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาฟังจริงๆนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้มีคำถามอะไรเลย แล้วก็ฟังทุกอย่างที่หลวงตาสอน เข้าใจ แต่มีติดอยู่อย่างเดียว ทำอย่างไรถึงจะรู้จักมันจริงๆ ทำอย่างไรถึงจะ
ต้องอย่าอยากรู้จัก
ผมอยากรู้จัก
อย่าอยากรู้จักต้องปล่อยวางความอยากแล้วก็จะรู้จักธรรมชาติที่ดั้งเดิมแท้ที่ไม่เกิดไม่ดับ
ครับ ใช่
มันเป็นใจเรานั่นแหละ แต่เรากลับไม่รู้จักมัน ผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรม ผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานใจเรานั่นแหละแต่เราไม่รู้จักมันมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรแต่มันมีอยู่จริง มีอยู่จริงเป็นอมตะด้วย อมตะตั้งแต่ดั้งเดิมเลยจนถึงปัจจุบันและตลอดกาลเป็นอมตะตลอดกาล เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรปรากฏแต่มีอยู่จริงตลอดกาล ใจเราทุกคนทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายมีใจหมดหรือมีจิตดั้งเดิมหรือธรรมชาติดั้งเดิม หมดที่เป็นธาตุรู้ดั้งเดิม แต่พวกเราไม่รู้จักเพราะว่ามันหลงปรุงแต่งหลงปรุงแต่งหลงปรุงแต่ง สิ้นความอยากเมื่อไหร่สิ้นตัณหาสิ้นกิเลสตัณหาสิ้นความอยากเมื่อไหร่ก็ จะพบเอง กรณีเดียวเท่านั้นที่จะพบใจถึงใจได้ ใจแท้ใจบริสุทธิ์นั้นที่เรียกว่านิพพานธาตุนั้นแหละมีกรณีเดียวคือที่จะถึงได้พบได้จะถึงใจนั้นได้ก็คือสิ้นกิเลสตัณหา หรือสิ้นอวิชชาตัณหาอุปทาน อวิชชาตัณหาอุปทานก็คือกิเลสนั่นเอง อวิชชาคือความไม่รู้ หลงไปตามความปรุงแต่งความคิดความปรุงแต่ง หลงสังขารหลงปรุงแต่ง ด้วยตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากด้วยความยึดมั่นถือมั่น สิ้นอวิชชาด้วยความรู้แจ้ง สิ้นหลงสังขารที่จะดิ้นรนไปทะยานอยากไปตามความยึดมั่นถือมั่นดับลง ก็พบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพาน ความจริงใจมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นอมตะไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่เคยหายไปไหน แต่ไม่พบเขาเองเพราะว่าหลงกับความคิดความปรุงแต่งหลงกับอารมณ์ หลงกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะ หลงอดีตหลงอนาคตหลงปัจจุบัน จึงไม่พบ สัจธรรมความจริงที่ไม่เกิดไม่ดับคือใจเราทุกท่านทุกคนนั่นแหละใจเดิมใจแท้ใจบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ธาตุรู้บริสุทธิ์ มีวิธีเดียวคือ ต้องรู้เท่าทัน ความคิดความปรุงแต่งดิ้นรนทะยานอยากไปตามกิเลสตัณหา แล้วก็รู้แล้วก็อย่าหลงไปตามเขา ไม่ใช่ไปกดข่มบังคับเขาแล้วก็ไม่ต้องหนีเขา รับรู้เขาตามความเป็นจริง รับรู้เขาตามความเป็นจริง
ถ้าอย่างนั้นเหมือนกับว่าเราต้องเฝ้ารอเวลา แล้วก็ตามดูไปเรื่อยๆครับ
ใช่สังเกตเอา แล้วก็จุดทั้ง ที่หลงปรุงแต่งก็รู้หลงปรุงแต่งขณะจิตใดก็รู้เท่าทันหลงปรุงแต่งเวลายึดถือยึดมั่นถือมั่น ไปตามกิเลสตัณหาก็รู้เท่าทันหลงปรุงแต่งเดี๋ยวก็ยึดมั่นไปตามกิเลสตัณหาก็รู้เท่าทันรู้เท่าทันแล้วอย่าหลงตามไปอย่าไปทำพฤติกรรมตามเขา แล้วก็ไม่ต้องไปกดข่มบังคับเขาแล้วไม่ต้องหนีเขา แค่รับรู้รับทราบเขารับรู้รับทราบเขาตามความเป็นจริงยถาภูตญาณทัศนะ แล้วก็จะเบื่อหน่ายเองเกิดนิพพิทาญาณ เบื่อหน่ายเขา เบื่อหน่ายที่จะหลงไปกับเขาเบื่อหน่ายที่ไปยุ่งวุ่นวายกับสังขารปรุงแต่งในใจเบื่อหน่ายหลงไปกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆในโลก เมื่อเบื่อหน่ายแล้วเป็นนิพพิทาญาณแล้วก็จะเป็นวิราคะ ใจก็บดยางเหนียวต่อทุกสรรพสิ่ง เป็นวิมุตติหลุดพ้นแล้วก็นิพพานพ้นทุกข์ นี่เป็นทางเดินของพระยาเจ้าทั้งหลาย
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไร
ชื่อโอ๊ตค่ะ
เอาโอ๊ตว่าไง
แม่ส่งคลิปให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ที่มาเพราะว่า มีอยู่คืนหนึ่ง ฝันว่าได้มากราบหลวงตา แล้วก็คิดว่าจะต้องมาให้ได้ โอ๊ตมีความไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ ไม่รู้แม้กระทั่งว่า ปฏิบัติธรรมคืออะไร สมาธิคืออะไร คำว่ารู้ทัน จริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือการวิ่งดัก ความคิดฟุ้งซ่านเหรอ
สงบจากความปรุงแต่ง วุ่นวายสับสนมายาวนาน ทุกข์ยากลำบากมาหลายภพชาติ ในชาตินี้ก็ยุ่งวุ่นวายกับความหลงปรุงแต่งหลงความคิดหลงปรุงแต่งหลงคิดปรุงแต่งไป วุ่นวายสับสนยุ่งเหยิงเป็นทุกข์เป็นทุกข์ในโลก เบื่อหน่ายกับความหลงยุ่งวุ่นวายยึดถือหลงปรุงแต่ง เห็นโทษของความคิดปรุงแต่งวุ่นวายสับสน เป็นทุกข์มานานมากแล้วยาวนานมากแล้ว ควรจะหยุด เสียที หยุดปรุงแต่งยึดถือด้วยความยึดมั่นถือมั่น ควรจะหยุดได้แล้วเพราะว่ามันทุกข์มานานเหลือเกิน ความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อเห็น หลงไปกับความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์มายาวนานเหลือเกิน มันควรที่จะหยุดได้แล้วควรจะพอได้แล้ว เหมือนกับใจมันสอนอย่างเงี้ยว่า ยังทุกข์ไม่พอเหรอ ยังทุกข์ไม่พอเหรอ แค่นั้นเนี่ยใจมันก็หยุดและพอ มันจึงสงบ เมื่อสงบแล้ว จึงพ้นทุกข์หรือนิพพาน สาธุ ถึงเวลา พูดได้คำเดียวว่าถึงเวลา ก็ได้มาเจอกัน ได้มาพบธรรม ได้พบกับความสงบร่มเย็นในจิตใจถึงเวลา แม่ก็มีลูกที่ดีนะมีบุญวาสนาบารมี มาก มาเจอครั้งเดียวก็เหมือนแม่เลยนะเจอครั้งเดียวก็ พบธรรมสงบร่มเย็นเลยเจอใจที่สงบเป็นธรรมเลย คนที่มาครั้งเดียวพบธรรมใจสงบเป็นธรรมได้หายาก ก็สาธุสาธุ
เขาโทรมาบอกว่าเขาฝันเห็นหลวงตาทั้งที่เขายังไม่เคยพบหลวงตาเลยเจ้าค่ะ
ก็เขามีบุญวาสนา ต่อกันมาก่อนแล้วก็ถึงเวลา
เขาบอกว่าเขาได้กราบหลวงตาแล้วเขาก็บอกว่าการได้กราบพระ อริยะนี่ มีความสุขมากอย่างมีดีอย่างนี้นี่เองดีอย่างที่ไม่เคยรู้จักเจ้าค่ะ คือดิฉันก็ไม่เคี่ยวเข็นลูกก็ได้แต่ก็ว่า แต่ก็เหมือนยัดเยียดเจ้าค่ะส่งไฟล์ไปให้เขา แต่ละคนเขาก็ยุ่ง ลูกเขยนี่ยุ่งมากที่สุดในโลกเจ้าค่ะ <laughs> ไม่เคยมีเวลาแม้กระทั่งให้กับตัวเองแต่ ไม่รู้เขานึกอย่างไรเจ้าค่ะที่เขาทิ้งงานมา เขาเป็นผู้บริหารสูงสุดของโรงงานนะเจ้าค่ะฉะนั้นก็
ก็ ถึงเวลาพูดได้คำเดียวว่าถึงเวลาแก่ทุกคน เมื่อทุกคนถึงเวลาทุกอย่างก็ธรรมก็ปรากฏอาจารย์ก็ปรากฏ
กราบในความเมตตาของหลวงตาเจ้าค่ะ มีลูกชายอีกคนหนึ่งค่ะเจ้าค่ะที่มา
โอ้มาต้นตระกูล
ค่ะ ก็นี่ก็ยุ่งนี่ก็เอางานมาทำด้วยนะเจ้าค่ะเมื่อกี้นั่งรอหลวงตาก็เอางานมาทำด้วย เป็นนายสัตวแพทย์ ค่ะ
ได้ เอาทับตระกูลเลยเนี่ยเอา
แล้วก็
ให้หมดทุกคนเลยลูกหลานอ่ะเอาชุดนี้ก่อนชุดหนึ่ง
หลานด้วยค่ะ
เอาชื่อเล่นบอกชื่อเล่นนะบอกชื่อเล่น
ครับ ชื่อเอ็กซ์ครับ
X ว่าไง X X
ก็ผมเป็นคนหยาบ ฆ่าสัตว์มาเยอะ จนชิน แล้วก็ ปฏิบัติมา แล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยเห็นมันมีแต่ทุกข์ แล้วก็ เหมือนมันเป็นก้อนๆอยู่ในนี้ฮะ แล้วมันก็ ไม่รู้จะทำยังไงดี มัน บางทีมันก็หายไป บางทีมันก็มาอีก แล้วก็ อย่างที่ทำงานที่ใหม่เนี่ยครับ ก็รู้สึกว่า มันเยอะกว่าปกติอะ มันเกิดขึ้นบ่อย ครับ มัน
เมื่อมาถึงนี่แล้วก็ถือว่า ก็ต้องมีบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อน อย่าง องคุลิมานเคยฟังไหมเคยดูไหม องคุลิมานเคยได้ยินไหม เนาะ องคุลิมาน ก่อนที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย ฆ่าคนมามาก จนจำไม่ได้ต้องตัดนิ้วคนแต่ละ คนละหนึ่งนิ้วฆ่าแล้วก็ เอานิ้วคนมาลอยคอเต็มไปหมด จนได้นับได้999นิ้ว ขาดอีกนิ้วหนึ่งก็ครบพัน จนกระทั่งพระราชาจะส่งทหารออกไปป่าไปฆ่า จำนวน แม่รู้ข่าวว่าพระราชาส่ง ทหารจำนวนมากไปฆ่าลูกจะไปจับลูกไปฆ่า แม่ก็ รีบออกไปหาลูกในป่า องคุลิมานเห็นแม่มาก็นิ้วขาดอีกนิ้วเดียวจะครบพัน ก็พยายามฆ่าแม่ตัวเอง แต่พระพุทธเจ้าเห็นว่า องคุลิมานมีอยู่ในข่ายที่จะบรรลุปนิพพานได้ ก็เสด็จไปขวาง องคุลิมานก็เลยไล่ฆ่าพุทธเจ้า ไล่ฆ่าไล่ฟัน ไล่ฟันอย่างไรได้พุทธบารมีของพุทธเจ้าก็เลื่อนหนีไปเรื่อย องคุลิมานก็ไล่ตาม องคุลิมานนี่ปกติวิ่งเร็วกว่าม้า แต่วิ่งตามพระพุทธเจ้าไม่ทัน วิ่งยังไงก็ไล่ตามพระพุทธเจ้าไม่ทัน แล้วก็ตะโกนเรียกว่าสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็ตรัสแต่เพียงว่า ตถาคตหยุดแล้ว แต่ท่านที่ยังไม่หยุด องคุลิมานก็ไล่ฟัน พระพุทธเจ้า วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทัน จนหมดแรงเหนื่อยหอบ ไล่ฟันยังไงพระพุทธเจ้าก็เปลี่ยนแต่พูดว่าตถาคตหยุดก่อนตถาคตหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็ตรัสเพียงว่าตถาคตหยุดแล้วแต่ท่านที่ยังไม่หยุด จนสุดท้ายองคุลิมาวิ่งไม่ไหวแล้วยืนหอบแล้ว หมดแรงที่จะวิ่ง ก็ พูดคำเดิมว่าตถาคตหยุดก่อนตถาคตหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็ ว่าตถาคตหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด พูดซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย องคุลิมาก็เลยถามพระเจ้าว่า สมณะย่อมไม่มุสา เราหยุดแล้วแต่ท่านเคลื่อนที่อยู่ทำไมท่านบอกว่าท่านหยุดแล้ว แต่เรายังไม่หยุดตอนนี้เราหยุดแล้ววิ่งไม่ไหวแล้ว แต่ท่านยังเคลื่อนที่อยู่แต่ทำไมท่านบอกว่าท่านหยุดแล้วแต่เราไม่หยุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจของเรา หยุด ทำบาปกรรมชั่วทั้งปวงแล้ว เราไม่หยุดทำกรรมชั่ว ทางกายวาจาใจแล้ว แต่เจ้ายังทำบาปกรรมชั่วทางกายวาจาใจอยู่เจ้ายังไม่หยุด องคุลิมานก็ว่า สุดข่าวลงกับพื้นนะ ดาบหลุดจากมือเลยได้สติขึ้นมา ว่าพระองค์มาช้านักพระองค์มาช้านัก ข้าพระพุทธเจ้าทำบาปกรรมมามากเหลือเกิน ฆ่าคนมามาก ญาติพี่น้องของเขาเขาก็จะต้องมาฆ่า ข้าพระพุทธเจ้าเพื่อแก้แค้น ข้าพระพุทธเจ้าทำบาปกรรมมากมาผิดไกลมากเหลือเกิน แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อหยุดทำบาปกรรมชั่วทางกายวาจาใจ ใจหยุดแล้วก็ถึงฝั่งพระนิพพานได้ใจต้องติดกับอดีตกังวลกับอนาคต ปัจจุบันหยุด ทำบาปกรรมชั่ว ใดๆทั้งมวลทางกายวาจาใจขาดเด็ดขาดสนิท กลับใจได้ มีหิริโอตตัปปะละอายแก่ใจเกรงกลัวต่อบาป เข้าหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ น้อมใจ รับเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์พระอรหันต์พระนิพพานเข้าสู่ใจ แทนบาปกรรมชั่วทั้งปวง ให้สัจจะอธิษฐานว่า จะละบาปกรรมชั่วโดยเด็ดขาด ที่ทำมาแล้ว ที่ต่อไปข้างหน้าก็จะไม่ทำผิดศีลด้วยทางวาจาใจที่คิดจะล่วงละเมิดศีลห้าตั้งแต่ศีลห้าเป็นต้นไปก็ไม่มี ขอถวายตัวเป็นลูกพุทธเจ้า ข้าพเจ้าตายจากโลกแล้ว ตายจากโลกเก่าแล้ว คนชื่อนี้นามสกุลนี้ได้ตายจากโลกไปแล้ว บัดนี้ก็เกิดใหม่ บวชอธิษฐานบวชใจ เพราะยังบวชกายไม่ได้ก็บวชใจขอเกิดใหม่เป็นลูกพระพุทธเจ้าบวชใจเป็นผู้บวชแล้วเป็นสมณะที่ใจ เป็นสมณะผู้สงบระงับที่ใจ ขอเป็นลูกพระพุทธเจ้า ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย แล้วก็ละทำบาปกรรมชั่วทั้งปวงละการผิดศีล ใจก็สงบร่มเย็น เอาองคุลิมานเป็นตัวอย่างนะ